อะไรเก้าเก้าเรียนวิชาอะไรคะเก้าเรียนออนไลน์วิชาอะไรฮะเอาเลือกยาเอาคอ,อยดีเลยเก้าเอาใครใครกระโดดข้ามกองไฟได้ไใครทำได้คนสั้นหลอทำไม่ได้หรอก เอาไม้มาทำอะไรอ่ะเอามาถูมันเป็นไฟใช่ป่ะเอาทำให้แล้วไหมเหรอใชยังเนี่ยถ้าเหนียวอะยังเลยจะกันเดี๋ยวซิกไปแล้วนะใช่เดี๋ยวรอก่อนมันจะเรียนวิชาจีเข้าจีใส่ไข่ไอ้กันเอาไอ้แบ่งน้องแบ้น้องจีเข้าจีใส่ไก่ ว่าต้องแบ่งเป็นสองคนแล้ว่อนนด้วยอะเพิ่งเพิ่งเหย้ยบเพิ่งจับเดี๋ยวเดี๋ยวน้าเอาอ้นี้ก่อนน้าเอาคมออก่อนงัอนบาดมือต้มน้ำไหนไฟอยู่ข้างน้ำเดือดเรามาแบ่งกันกินของเก้าตัวนี้ ฟืนหมดเราช่วยกันเกือบฟืนเดี๋ยวเดี๋ยวน้าจะหาสำนึกให้เดี๋ยวมีอะไรร้องเปล่าไม่มีค่ะเฮ้ยเจ้ายะนี่นี่นี่ของตัวเองอยู่นี่ของพี่ตันตรงนู้นเอาตัวไหนเอาตัวนี้อะโอ้เป็นไฟนะอะไรทำอะไรคู่ ทุบทุบอะไรอันไม่ใช่หรอไม่อ้นี่ของหนูของก้าไปไหนก็ไม่รู้ไม่ยอมเก็บเองเอาไปทำอะไรเอาไปทุบนี่ทุบทำไมอ่ะเหมือนหนูต้มของจริงเลยโอ้ทีนี้ก็เก็บกิ่ไงา ก้าหายแล้วไม่ยอมเก็บเองแม่รอับก้อง่อแม่เก็บเอามาแกะเอามาแกะอะไรสงัยหาข้าไปแล้มั้ทำไมไม่หารองเ้าล้งเ้าก่อเข้าเองนะทำกิ่งไม้เลยราอยากต้มน้ำด้วยอะต้มอะไรกไฟมันตีก่อน โหไม่ติดกันไฟอ่ะไฟติดแล้วแต่ว่ามีปัญหาไม่ใช่ะใช่ตัวบนไม่ไผ่เหรอมันมติดไม่หนูจะแกะสนักก่อนให้เป็นชื่อหนูเองชื่ออะไรอ่ะลูกก้ก,ก็ชื่อก้าวยาวก็บอกทำไมมันยาวแล้งก็เก้าม <c oughs> ันแกะเป็นรูปดอกไม้ดีกว่าอุ <c oughs> ย้ยร้อนหรอเดินเรื่อยๆเหมือนเราอยู่หน้าร้อนไม่ใช่หน้าหนาวก็เนี่ยหน้าร้อนหน้าร้อนขาร้อนตัวก็ร้อน เอา้าก็พ่อๆแขนสั้นไงเลยต้องใส่แขนยาวหน้าผ่านอยู่เริ่มจะยุงกันแล้วเด่ย